นี่ครับ อันนี้เป็นเรียกว่าใบยะนางมั้งนี่ ใบยะนางฮะเก็บมาเมื่อกี้ ข้างทาง เดี๋ยวจะไปต้มใส่หน่อไม้ดูดิ เยอะแยะเลย <coughs> มีไหม กอนี้เดี๋ยวดูดิโอ้โห ดู สามหน่อ เนี่ย กำลังออกเลยครับดูดิ หน่อใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวจะตัดไป เอาไปแกงดีกว่า ได้หนึ่งหน่อละโอ้โหหน่อใหญ่ ดูดิ หน่อขนาดนี้อึ๊บอึ๊บ ไม่ขาดด้วย เนี่ย หน่อเบ้อเร่อหน่อเดียวพอ หรือไว้สองหน่อ นี่เบิ่มเทิม ดูดิ นู่นด้วย อ่ะมาเดี๋ยวตัดก่อน อันนี้เป็นลูกมันไม่เอา นี่ดูดิใหญ่ๆงั้นเลย โอ้โหหน่อ อ่ะ
ทำไรพี่หนวด โอ้โห
เอาหน่อไม้ไปให้คุณยาย
ทำไม่ได้เลยนะ
เอาหน่อไม้ไปให้คุณยาย เอา
นะ
เนี่ยหน่อเนี่ย ไม่เห็น หน่อใหญ่มาก
ขึ้นมา โอ้โห ดู สองหน่อแล้ว
หน่อนี้ด้วย
ไหน โอ้โห หน่อนั้นนะ
เอา สามหน่อ ฮึบ
เอา ตรงข้างนั่นแหละหน่อหนึ่งเห็นป่ะ
เนี่ยแหละ
เดี๋ยวก็นะ
ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห อยู่กลางพอดีเลยอะ
กลางลำเลยใช่ไหม
ออกมาเนี่ย
ต้องเอาอันเล็กออกก่อนป่ะ
แซะตรงนี้ โอ้ย
เท่าไหร่แล้วพี่หนวด
3 หน่อ 4 หน่อ 5 หน่อ 6 หน่อ โอ้ย เนี่ย เดี๋ยวตัดไปให้แม่